มีใครสงสัยกันบ้างคะว่าตระกูลโฮเนคาวะทำอะไรทำไมถึงรวยจัง ได้ยินแค่ว่าพ่อเป็นประธานบริษัทแล้วบริษัทอะไรกันล่ะ นิกเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่สงสัยในเรื่องนี้มาก จนพยายามไล่หาข้อมูลอย่างหนักเพราะความอยากรู้ล้วนๆ และก็ได้พบกับเรื่องที่น่าสนใจเข้า จนกลายมาเป็นคลิปนี้ค่ะ ความร่ำรวยของตระกูลโฮเนคาวะ ถ้าจะให้สืบย้อนกลับไปไกลที่สุด มันน่าจะเริ่มมาตั้งแต่ยุคสมัยเซนโงคุค่ะ ในเวลานั้นบรรพบุรุษของตระกูลโฮเนคาวะที่มีชื่อว่าซึเนมารุ เป็นเพียงลูกนายพรานธรรมดาที่โกหกว่าตัวเองเป็นซามูไร แถมยังไม่ได้มีทรัพย์สินติดตัวอะไรมากมายค่ะ แต่รากฐานความร่ำรวยของตระกูลโฮเนคาวะที่มีได้อย่างทุกวันนี้ ต้องขอบอกว่าเป็นเพราะโนบิตะล้วนๆที่นั่ง time machine ย้อนเวลากลับไป เพื่อทำให้บรรพบุรุษของตัวโนบิตะเองกลายเป็นคนใหญ่คนโตให้ได้ แต่ดันผิดแผนเนื่องจากบรรพบุรุษของตัวโนบิตะเองดันซื่อบื้อเกินไป และกลายเป็นว่าไปทำให้บรรพบุรุษของซึเนโอะอย่างซึเนมารุประสบความสำเร็จแบบส้มหล่นแทนค่ะ เรียกได้ว่าตื่นขึ้นมารับโชคได้ความดีความชอบไปแบบงงๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เรื่องทั้งหมดนี้มาจากโดราเอมอนตอนท่านบรรพบุรุษพยายามเข้า เรื่องย่อมีอยู่ว่าเมื่อซึเนโอะอวดดาบซามูไรที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลให้กับเพื่อนๆในแก๊งได้ดู พร้อมกับสาธยายวีรกรรมของบรรพบุรุษตัวเองให้กับเพื่อนๆฟังว่าเก่งแค่ไหนเทพแค่ไหนนะคะ เคยบุกเดี่ยวถล่มศัตรูไปช่วยท่านขุนศึกก็เคยทำมาแล้ว จนในที่สุดบรรพบุรุษของซึเนโอะก็ได้รับความดีความชอบให้เป็นขุนพลข้างกายของท่านขุนศึก อีกทั้งท่านขุนศึกยังอวยยศ แล้วก็มอบดาบซามูไรที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลเล่มนี้ให้อีกด้วยค่ะทำให้โนบิตะเกิดความคาดหวังบ้างว่าบรรพบุรุษของตัวเองจะเป็นคนใหญ่คนโตกับคนอื่นเขา จึงกลับบ้านไปถามพ่อว่าบรรพบุรุษของตัวเองอ่ะเป็นอะไร แต่ก็ได้คำตอบมาว่าเป็นนายพรานธรรมดาค่ะ ทำให้โนบิตะผิดหวังกับเรื่องนี้มาก จนในที่สุดก็ไปขอร้องให้โดราเอมอนช่วยตามสูตรค่ะ โนบิตะและโดราเอมอนจึงนำ time machine ย้อนเวลากลับไปในยุคสมัยเซนโงคุ เพื่อเปลี่ยนให้บรรพบุรุษของตัวเองสร้างชื่อในสงครามและกลายมาเป็นคนใหญ่คนโตค่ะ แต่เนื่องจากบรรพบุรุษของโนบิตะเป็นคนไม่เอาไหนแถมขี้ขลาดเขานะคะจึงวิ่งหนีไปไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมเข้าร่วมสงคราม ถึงแม้จะโดนโนบิตะและโดราเอมอนขอร้องให้เข้าร่วมสงครามเพื่อสร้างชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็สับตีนแตกวิ่งหนีหน้าตั้งไม่สนลูกใครทำให้โดราเอมอนต้องใช้แผนใหม่นั่นก็คือให้โนบิตะที่หน้าตาเหมือนบรรพบุรุษเป๊ะๆไปเข้าร่วมสงครามแทนค่ะ โนบิตะที่ใส่ของวิเศษของโดราเอมอนเต็มตัวมีหรือจะแพ้ใคร เรียกได้ว่าไร้เทียมทานสุดๆ เขานะคะถล่มค่ายของศัตรูและช่วยท่านขุนศึกที่กำลังสลบเหมือดออกมาจากค่ายศัตรูพร้อมกับช่วยบรรพบุรุษของซึเนโอะที่เอาแต่ร้องไห้ขี้มูกโป่งร้องหาแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าเพราะโดนจับตัวมาค่ะระหว่างที่ช่วยแบกคนทั้งคู่ออกมา โนบิตะนึกขึ้นได้ว่ามีการบ้านที่จะต้องไปทำ เขานะคะก็เลยรีบไปหาบรรพบุรุษของตัวเองเพื่อไปนัดแนะเปลี่ยนตัวกัน พร้อมกับมอบของวิเศษให้ อีกทั้งยังกำชับอย่างหนักแน่นว่าให้รีบเดินทางไปยังจุดที่ตัวเองช่วยท่านขุนศึกและบรรพบุรุษของซึเนโอะเอาไว้ แล้วให้บอกว่าตนเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตท่านขุนศึกเอาไว้ เวลาที่ท่านขุนศึกตื่นขึ้นมาจากการสลบค่ะ เนื่องจากหน้าตาของทั้งคู่เหมือนกันมาก เพราะฉะนั้นแผนนี้เข้าขั้นสมบูรณ์แบบ โนบิตะจึงรีบนั่ง time machine กลับมายังโลกปัจจุบัน เพื่อถามพ่อว่าบรรพบุรุษของตัวเองเป็นคนใหญ่คนโตไหม แต่ปรากฏว่าพ่อก็ตอบเหมือนเดิม เป็นนายพรานไงลูก เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วนี่ จะมาถามอะไรอีก ทำให้พวกโนบิตะและโดราเอมอนงง จนต้องไปเปิดทีวีกาลเวลาดูค่ะ ซึ่งทำให้พบว่าบรรพบุรุษของตัวเองไม่สลับตัว แล้วเดินทางไปยังจุดนัดพบ เพื่อบอกกับท่านขุนศึกว่าตนเป็นคนช่วยชีวิตท่านขุนศึกตามแผนที่วางไว้ทว่าในเวลาเดียวกันนั่นเอง เมื่อท่านขุนศึกตื่นขึ้นมาจากการสลบ ก็พบตัวของซึเนมารุที่เป็นบรรพบุรุษของซึเนโอะแทน แล้วเข้าใจผิดเพราะซึเนมารุดันไปโกหกว่าตัวเองเป็นคนบุกเดี่ยวถล่มค่ายศัตรูช่วยท่านขุนศึกออกมาแทนค่ะนี่จึงเป็นเหตุให้ท่านขุนศึกอวยยศ มอบยศถาบรรดาศักดิ์พร้อมกับดาบซามูไรให้บรรพบุรุษของซึเนโอะนั่นเองค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่เป็นรากฐานความร่ำรวยของตระกูลโฮเนคาวะทำให้ลูกหลานนำเอาไปต่อยอดทำธุรกิจอื่นๆในภายหลัง จนเป็นที่มาว่าคนตระกูลโฮเนคาวะร่ำรวยทุกคนค่ะ โดยหลังจากนี้เราจะมาโฟกัสที่ครอบครัวของซึเนโอะเป็นหลักนะคะ ว่าบ้านของเขาทำอาชีพอะไร พ่อเขาทำอาชีพอะไรกันแน่ทำไมมีเงินให้ซึเนโอะใช้อย่างฟุ่มเฟือยไม่ขาดมือได้เรื่อยๆ มีของอวดเพื่อนๆตลอดจนบางทีคนดูอย่างเราก็อิจฉาค่ะ จุดนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะคะ เนื่องจากพ่อของซึเนโอะโผล่มาน้อยมากๆในเรื่อง เราจึงได้แค่เพียงตีความจากคำพูดของซึเนโอะเท่านั้นค่ะ ซึ่งฟังดูแล้วมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ อาชีพที่หนึ่ง พ่อของซึเนโอะอาจจะทำงานเป็นประธานบริษัทการค้า เนื่องจากเขาเคยพูดเอาไว้ว่าเขาจะรับช่วงกิจการต่อจากพ่อนะคะ หนึ่งในบทบาทหน้าที่ หนึ่งในอาชีพของซึเนโอะนอกจากดีไซเนอร์ที่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย ในอนาคตตอนเป็นผู้ใหญ่ซึเนโอะยังเป็นประธานบริษัทการค้าอีกด้วยค่ะ ทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าพ่อของเขาอาจเป็นประธานบริษัทการค้าค่ะ อาชีพที่สอง พ่อของซึเนโอะอาจทำงานเป็นประธานบริษัทโฆษณาหรือสื่อต่างๆค่ะ เนื่องจากซึเนโอะชอบพูดอยู่บ่อยๆว่า พ่อของเขามีเพื่อนเป็นคนระดับสูงในสถานีโทรทัศน์ และมีเพื่อนเป็นนักข่าวอีกด้วย จากคำพูดที่เขาชอบพูดอยู่บ่อยๆ ทำให้ตีความได้ว่าพ่อของซึเนโอะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับวงการบันเทิงมากถึงมากที่สุดเลยทีเดียว จึงเป็นไปได้ว่าพ่อของซึเนโอะอาจจะเป็นประธานบริษัทโฆษณาหรือสื่อต่างๆก็เป็นได้ค่ะ อาชีพที่สาม พ่อของซึเนโอะอาจจะเป็นประธานของแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสักแบรนด์ในเรื่องค่ะ เอาง่ายๆเหมือนเจ้าของคุชชี่ เจ้าของหลุยส์วิตตองอะไรอย่างนี้ค่ะตรงจุดๆนี้ก็มาจากคำพูดของซึเนโอะที่ว่าเขาจะรับช่วงต่อกิจการของพ่อเมื่อโตขึ้น และเขายังมีความฝันอีกด้วยว่าเมื่อโตขึ้นอยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ ซึ่งเมื่อเอาทั้งสองอย่างที่ซึเนโอะพูดมารวมกัน นี่ก็อาจจะเป็นกิจการของครอบครัวอยู่แล้ว และส่งต่อมาให้ลูกอย่างซึเนโอะก็เป็นได้ค่ะ จึงเป็นไปได้ว่าพ่อของซึเนโอะอาจจะเป็นประธานของแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสักแบรนด์ในเรื่องค่ะ ความร่ำรวยของซึเนโอะถึงแม้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มแล้ว บ้านของเขาค่อนข้างมีฐานะที่ร่ำรวยที่สุดในกลุ่มเพื่อนนะคะ แต่ว่าถ้าหากเทียบกับคนในวงตระกูลเครือญาติคนนามสกุลโฮเนคาวะด้วยกันเองเนี่ย ครอบครัวของซึเนโอะน่าจะจนที่สุดในเครือญาติแล้วค่ะ เนื่องจากถ้าเราสังเกตดีๆ เวลาที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ครอบครัวของเขาต้องประหยัดเงินพอสมควร และยังเลือกคอร์สราคาประหยัดอีกด้วยค่ะ อีกทั้งจะเห็นว่าเมื่อเขาไปบ้านพักต่างอากาศเมื่อไหร่ก็จะเป็นบ้านหลังคารั่วๆ ไม่ก็อันนั้นเสียอันนี้พังบ้างนะคะ บ่อยครั้งที่พวกเราเห็นเห็นกันเนาะ บ้านก็ไม่มีเครื่องปรับอากาศบ้างแหละ หรือพัดลมไม่มีบ้างแหละ ไม่ได้หรูหราอย่างที่โอ้อวดเอาไว้เลยสักนิดนึงค่ะ หรือแม้แต่เรือที่ครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของก็มักจะรั่วจนต้องคอยตักน้ำออกจากเรืออยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะหลายๆอย่างที่เขานำมาโอ้อวดกับเพื่อนๆเนี่ยซึเนโอะก็มักจะพูดว่าได้มาจากญาติคนนั้นลุงคนนี้บ้างแหละ ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นให้นั่นให้นี่ หรือมีนั่นมีนี่ อย่างเช่นรถสปอร์ตของญาตินะคะ ทำให้มีชาวเน็ตเริ่มวิเคราะห์แบบ dark ๆว่า หรือนี่จะเป็นปมด้อยในใจของซึเนโอะที่บ้านของเขาจนที่สุดในเครือญาตินามสกุลโฮเนคาวะ ที่ญาติๆมีแทบจะทุกอย่างแบบรวยเวอร์ จนทำให้เขาฝังใจ และทำให้มีนิสัยชอบโอ้อวดความรวยให้เพื่อนๆในกลุ่มที่บ้านจนกว่า เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดี เนื่องจากปมด้อยของเขาก็เป็นได้ค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปตระกูลโฮเนคาวะทำอะไรทำไมถึงรวย หากเพื่อนๆมีส่วนไหนเพิ่มเติมที่นิกตกหล่นไป ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ช่อง BINGSU ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า